สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายคำถามและคำตอบของ ข้อสอบข้อที่ 1 นะครับ โดย ในปัจจุบันนะครับ RISC-V มีความ ก้าวหน้าอย่างไรนะครับ โอเค ผมจะใช้อ้างอิงจากวิดีโอที่อาจารย์เคยให้ นำมาศึกษาแล้วก็อัดนะครับ โอเค โดยแบ่งเป็น Embedded Smartphone PC Laptop Super Data นะครับ โอเค Embedded ก็คือ ที่ต่อไปก็คือเอามาจากตรงนี้นะครับ ก็คือ Seagate ใช้ RISC-V processor สำหรับ hard disk drive แล้วก็ solid state drive นะครับ แล้วก็ NVIDIA ก็ใช้ในการเอาไปใช้ในชิปนะครับ แล้วก็ในส่วนของ อุตสาหกรรมยานยนต์ก็คือ พัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับ ล่าสุดก็คือเพิ่งไปผ่าน มาตรฐานความปลอดภัย ISO มา 2 อันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็สมาร์ทโฟน PC Laptop ก็คืออยู่ในหมวดของ อันนี้ End User นะครับ โอเคเราจะเป็น แล็ปท็อปของ DC Roma นะครับ ส่วน Server Data Center นะครับ ก็ จะเป็นอันนี้นะครับ มาจาก SiFive P870D นะครับ แล้วก็ ของ Alibaba นะครับ คำถามต่อมาก็คือ RISC-V Simulator คืออะไรสำคัญอย่างไรนะครับ ก็คือปกติ เวลาเราจะทำลองการทำงานของอะไรสักอย่างก็คือ เราต้องมีตัวฮาร์ดแวร์ใช่ไหมครับ แต่พวก Simulator ก็คือเราไม่จำเป็นต้องมี ฮาร์ดแวร์ก็สามารถจำลองได้เลยครับ โดยข้อดีก็คือ เราไม่จำเป็นต้องมีฮาร์ดแวร์ในการ ทดสอบหรือว่าลองเขียนโปรแกรมนะครับ แล้วก็ยังประหยัดด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วความแตกต่างระหว่าง Immersive 5 แล้วก็ Live นะครับ ก็คือImmersive 5 ก็จะมีความเรียบง่ายมากกว่านะครับ มองง่ายกว่า ส่วน Live ก็จะ แบ่งเป็นเรื่องหลายอย่างนะครับ ว่าส่วนไหนเป็น อะไรนะครับผม ขอบคุณครับ